งานหนักบ่เคยฆ่าคน ขยันบ่มีคำว่าอดตาย ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ผักอีตู่แหน่ อันนี้กะ ภาษาไทยว่าจั่งใดแมมโมรี่ว่าจั่งซี้บ่ มัลเบอร์รี่แม่นบ่ อืม หมากม่อนบ้านเฮาปลูกเอาไว้ หมากพริกมะเขือเกลือป่น ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ปลูกไว้ก็ได้กิน ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กิน ซื้อเขาเสียเงินคำกำแก้ว สวนสมุนไพรบ้านเฮามีหลากหลาย นี่ อันนี้ก็แม่น นี่ ต้นหยังต้นไพร นี่ เป็นสมุนไพรใกล้โต อันนี้แม่น เนี่ยดีปะกัง นี่ เห็นบ่ ไว้ใส่แกงหน่อไม้ อันนี้หยังนี่ เนี่ยใส่แกงหน่อไม้ นี่ย่านาง นี่ มีเบิดซุแนว ให้มันมีเบิดซุแนว ให้ได้อยู่ได้กิน อันนี้คักนี่ แก้เบาหวานได้เนาะ ดอกก็งามพร้อมเด้ มะระขี้นกเกิดเอง นี่ อันนี้ชะอม คลุมไปด้วยตำลึง โอ้ มีแต่แนวกิน เนี่ยผักติ้วกินกับหยังล่ะครับพี่น้อง แซ่บนัวของอีสานบ้านเฮา ลองปลูกเบิ่งครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน